มาแล้วมาแล้ว
มาปุ๊บมาปุ๊บแช่ง น้ำหมอจ๋าน้ำหมอ
จ๋า
หนูขออนุญาตถ่ายวิดีโอนะหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ถ่ายตอนเนี้ยเหรอ
ถ่ายตอนนี้เลยได้ไหม
ได้
ได้ใช่ไหม
นี่แหละพระถ่ายทำกันเยอะเลย
อ๋อถ่ายทำเยอะเลย
ได้ไม่ได้ก็จะถ่าย
เพราะว่าบ้าน เพราะบ้านเราคนเยอะ
อ๋อคนเยอะ
ศักนินรัตดาวัฒนาดาในยมาโนรัตนาวัฒนาสายลุง
ให้เขาบอกชื่อก่อน
หนูขอสวัสดีพี่ๆเขาก่อนทีนึงได้ไหม
อ่าโอเค
สวัสดียินดีต้อนรับสู่ช่องป้ารัตนาชาแนล ช่องแห่งสีสัน ช่อง
ดูปากเขาเนี่ยตำรวจเขาเข้าข้างเราทุกคนเลย
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคอ่ะ
ให้หนูสวัสดีก่อนเจ๊อย่าเพิ่งแทรก
อ่ะโอเค
เออพี่โนดเนี่ยเดี๋ยวก็มาด้วย
ให้หนูสวัสดี
พูดภาษาอะไร เขายังหัวเราะให้เลย
สวัสดีไม่จบ สวัสดีไม่จบวันเนี้ย
เดี๋ยวลาทีเดียวตอนหลังเลยแล้วกันไม่ต้องแล้ว
อ่ะโอเคโอเคโอเค
พอแล้ว
โอเค
เนาะ อย่าแช่งนะ
แจ้ แจ้บอกหน่อยว่าไม่ทำไมถึง
อ๋อ
ไม่ให้ไม่ถ่ายมา2 วัน
คิดถึงพี่ๆทุกคนมากเลยนะพี่ๆน้องๆ FC ป้ารัตนาที่ไม่ได้ลงคลิปวันหรือ2วันโดยประมาณนะเพราะว่าเกิดเหตุการณ์ที่ว่าพี่จอยไม่สบายไม่สามารถถ่ายคลิปได้เพราะว่าหนูคนเดียวก็คงจะถ่ายไม่ได้หนูจะถ่ายได้ก็คือถ้าเป็น
อ่ะ
TikTok อะถ่ายคนเดียวได้แต่ถ้าเป็น YouTube อะไม่สามารถถ่ายคนเดียวได้จริงๆเพราะว่า
แล้วมันคลิปตอนกลางวันที่แจง หมายถึงว่าตอนเลิกงานใช่ไหม เออตอนกลางวันหมายถึงกลางวันด้วยถ่ายไม่ได้
ยังไม่ได้ลงเลย ใช่ถ่ายไม่ได้แต่ว่าวันนี้พี่จอยอาจจะเสียงดีขึ้นเล็กน้อยแต่
<coughs>
จะยังไม่ให้พูดเยอะวันนี้ก็คือฟังเสียงหนูไปก่อน
ผู้หญิงผมใหญ่ ป้าครับจะเป็นผู้หญิงผมใหญ่
เนาะเจ๊ อันนั้นลูกชายหนูนะน้องจำมาสวัสดียายหมอก่อนครับ น้องจำ
ไปแล้วไปแล้ว
ผู้หญิงผมใหญ่
สวัสดียายหมอก่อนลูก
ไปปล่อยเขาไปเถอะแจ้ง
ยัง
มาสวัสดียายหมอก่อน
อย่าร้องไห้
สวัสดีครับยายหมอก่อน เร็วสวัสดีครับยายหมอ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเราเป็น
ไปใกล้ๆสิยายหมอเขามองไม่เห็น
เรา สตรีใหญ่
สตรีใหญ่เลย
สตรีใหญ่แปลว่า
เพราะบ้านพ่อแม่ใหญ่โตทั้งนั้นเลย
มาเดี๋ยววันนี้นี่เลย
พ่อสถานแม่สะอิ่ง
วันนี้เจ๊มองที่มือหนูหน่อย อันนี้มีคนส่งมาให้เจ๊นะอันนี้เรียกว่าอะไรจ๊ะเจ๊รู้ป่ะ
อะไรเธอรู้ว่าเป็นอะไรเออผลไม้
ผลไม้อันนี้ผลไม้ ผลไม้เขาเรียกว่าอะไร
อันนี้เป็นแต่ก่อนที่บ้านถากขายไง
ขายชื่อ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
บ้าน
อะไร
ชื่ออะไร
โอ้ยเนี่ยเราขายอยู่บนบ้านนานแล้วไง
แล้วมันเรียกว่าอะไรเจ๊จำได้ไหม
ชื่ออะไร
จำไม่ได้
สอโอมอสมไม่โท
ส้มเออนี่พวกนี้พวกส้ม
ส้ม
บ้านเราขายส้มไง
แอปเปิ้ลมะละกอ
อ๋อ
เพราะชีวิตที่แท้จริงศักนินรัตดาวัฒนาดานายมาโนรัตนาวัฒนาสายรุ่ง
กล้วยส้ม แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม
อืม
ต่อไปอุ้ยแต่ยังไม่ได้บอกเลยใครส่งมา
อ่าต้องขอขอบคุณน้องคิตตี้เต้านะ
กระเป๋า
จริงไม่จริงเราก็ไม่รู้เลยเนี่ย
คะ น้องคุณคิตตี้แต้วอ่ะเขา
ตำรวจเดี๋ยวก็มา
เจ๊ต้อยคะเจ๊ต้อยฟังหนูแป๊บนึงน้องคิตตี้แต้วเนี่ยเขาส่งผลไม้มาให้เจ๊อีกแล้วนะ
เออ
เออเขาส่งขนมเปี๊ยะมาแล้ว
เพราะว่าพระสงฆ์รู้เรื่องเราดีมากเลย
ไม่เกี่ยวอะไรกับน้องคิตตี้แต้วเลย
เรารู้เลย <coughs>
ทั้งที่คาดผม
รู้อะไรเยอะแยะ
ขนมเปี๊ยะ
ขนมเปี๊ยะของขวัญวันขนมอะไรเขาเนี่ยของขวัญวันปีใหม่แล้วก็
ผลไม้
ตามผลไม้มาอีก
เจ๊ คนเขาส่งขนมมาให้เจ๊เจ๊
เราต้องทำยังไง
ขอบคุณและอวยพรเขาหน่อยได้ไหม
ได้
พูดเลยจ้ะ
อ่า
ขอบคุณทุกคนอย่างมากเลยแล้วก็เป็นสุภาพสตรีที่งดงามในบ้าน พ่อแม่
แล้วขอบคุณยัง
เยอะแยะเลยพ่อสถานแม่สะอิ่ง
ไม่ต้องขอบ คุณคนที่ให้เจ๊จ้ะ
ก็นี่ไงพูดถึง
อวยพรอวยพรเขาด้วยสิ
นะ
อวยพรหน่อย
ก็ขออวยพรนะที่พูดดีมากับเราอย่างนี้เพราะชีวิตจริงเราเกิดจริงๆเลยพ่อพระสร้างสรรค์โดยอัตโนมัติ
ให้
รัตนาหอเล
อวยพรเขามาชีวิตจริงจังอะไรจ๊ะจ๊ะ
ก็พูดความจริงอ่ะ
ไม่ต้องต่อไปอันนี้เรียกอะไรลูก
นี่อย่ามาชี้นิ้วอย่างนี้เดี๋ยว
อันนี้เรียกอะไร
ตำรวจก็มากันเต็ม
เจ๊อันนี้เรียกอะไร
ส้ม
นี่ เบิงเบิง
เบิ้งแน่
เบิงคอยเน่เนี่ย
เบิ่งเฮียอะไรแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มาพูดอะไรอย่างนี้ล่ะพระสงฆ์เขาสอนเราหมดเลย
โอ้ จากไหนเนี่ย
เขาไม่ด่าหลายวันแล้วนะ
เออ
เขาไม่ด่าเนี่ยพี่ๆ
ไม่ต้องมาชี้นิ้วอย่างนี้แล้วเดี๋ยวก็โดนความจริงหรอก
เขาไม่ด่าหลายวันแล้วนะ เอาน้องจามอุ้มไปให้เยหมอดู
ไปเยี่ยมขอดูใกล้ๆดิ
นี่คืออะไร
น้อง
เจ๊
เออแจ๊คส่งซิกเขาส่งซิกขอความช่วยเหลือ
เจ๊ ส่งซิกกับเจเจไม่ต้องช่วยอะไรทั้งสิ้นให้เจอยู่เฉยๆไปขอความช่วยเหลือเขาทำไม
โอ้ยเขาก็เป็นน้องชายในบ้านนะ
ไม่ให้ช่วย
โอ้ยเดี๋ยวเขาก็ เป็นสุภาพสตรีในบ้านเขา
เจ๊
เจ๊เจ๊เขาเรียกว่าอะไรเจ๊
อันนี้อะไร เจ๊อันนี้เรียกอะไร
โอ้ยบ้านเราขายของไง
ขายอะไรหนักว่ะอันนี้เขาเรียกว่าอะไร
เรียกอะไรเรียกว่าอะไร
ส้ม
กูไม่อยากจะเชื่อ
หัวเราะกันไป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 
เจ๊ดูดีๆมันอะไรเนี่ย
ทำไมล่ะ
ตอแองอ
โอ้ย
ตอแองอ
มึงเป็นใคร
ตอแองอ
พี่ชายเราพี่โนดเป็นตำรวจเนี่ย
ตัวแองออะไร
ตอแองออะไร
แตง
มอโอ
โอ้ย
มอโอ
พูดสัปดน
มอโอ
บ้านเราใหญ่โตมโหฬาร
แตงอะไร
มอโอ
แล้วมาถามอะไรอย่างนี้ล่ะ
ถามว่าผลไม้นี่คืออะไร
โอ้
โอ้ยมาออกเสียงอย่างนี้พระก็รู้
ตอบ
แตงอะไร แตงอะไรนี่แตงอะไร
แตงอะไร
นี่แหละตำรวจจริง
เจ๊อันนี้แตงอะไร เจ๊ดู
ในคนในบ้าน
แตงอะไร
ในโม
ก็แค่เนี้ย
เออ
ก็แค่เนี้ยสิ
ก็แค่เนี้ย
ทำท่าทางเบอร์พระกษัตริย์แช่ง
ถ้าอันนี้เจ๊ตอบถูก
โอ้ยบ้านเราเนี่ยตระกูลใหญ่โตมาก
หนูจะไม่บอกว่านี้คืออะไร
แตงโม
อ่า <laughs> ไม่ใช่ อันนี้ถุงใหม่
เดี๋ยวเจ๊ฟังถ้า
ก็นี่แหละบ้านชีวิตจริงบ้านฉันขายของไอ้นี้
วุ่นวายนะวันนี้
ไม่ใช่อันนี้
เจ๊ ถ้าอันนี้เจ๊ถ่ายถูกจะได้รับเงินรางวัล500 บาท
โอ้โหไม่ต้องมาพูดเรื่องเงินอย่างนี้แล้ว
เอาไหมเอาไหม
บ้านฉันน่ะมีเยอะ
เอาไหม เอาไหมเงินน่ะ
พี่โนดพี่ดนัยพี่ศักดินเดี๋ยวก็มากันเต็มที่หมด
เจ๊อันนี้เขาเรียกว่าอะไร เนี่ย
ไม่ต้องถาม
อันนี้เรียกว่าอะไร
นี่แหละเดี๋ยวพระสงฆ์ก็จัดการ
เจ๊ดูก่อน
โอ้ยเราเป็นพยาบาลที่เหมาะสมนะ
เจ๊ตอบก่อนจ้าอันนี้เรียกว่าอะไร เจ๊รัตนาห่อเลอันนี้เรียกว่าอะไร
มาเรียกฉันทำไมอะไรหน้าโอ้ยเดี๋ยวมากันเต็มเลยพี่โนดพี่ดนัยพี่ศักดิน
โอ้ยองุ่นไม่รอดหรอก แล้วไม่รู้จะสะกด
มากันเต็มที่เลย
อันนี้เขาเรียกองออุนอองุ่นไม่เอก
องุ่น
เจ๊ถามสีหน่อยดิ อันไหน
โอ้ยไม่ต้องมาดำเนินเรื่องอย่างนี้หรอกนะ
ให้ชี้ได้ว่าไหนสีส้ม
ชีวิตเราเป็นจริงนะ
ให้ชี้
จากนิรัตดาวาสนาดาในยมาโนรัตนาวัฒนาใสลุง
ให้ชี้สี
ขอพูดอะไรหน่อยได้ไหม
พระด้วย
เทปนี้เป็นเทปที่ปั่นป่วนจริงๆนี่
อย่าเพิ่งไม่ป่วน
ปั่นบัวนะสิ
ก็พูดแทรกไอ้นั่นก็ไม่มีเสียง
พระสงฆ์นักบวชบ้านฉันเยอะ
ตายแล้ว
เอาไปอันไหนสี
เจ๊อันนี้สีอะไร
ทำไมสีขาว หัวเราะอะไรอะ
ถอนถอน
หัวเราะอะไรอะ
สีอะไรนี่
เอ้ยทำไมอะกับชีวิตจริงบ้านกูมีขายอะ
แล้วมันสีอะไร
สีอะไร
โอ้ย มะม่วงมันออกสีขาวอะเนาะ
เจ๊ไม่ต้องกับเขาอุ้ย
มะม่วงมะม่วงสีขาว
ไปอกับเจ๊ไม่ต้อง
แล้วทำไมคิดอะไรกันเนี่ย
<laughs>
โอ้โห
ดูดูนะ
หน้าเราก็รู้เรื่องแล้วเราเป็นพยาบาลที่เหมาะสมสำหรับพระมากเลย
เจ๊ เจ๊ดูนะอันนี้คือสีขาว อันนี้คือสีส้มนี่
โอ้ยพูดภาษาอย่างนี้เหรอชีวิตนี้ก็ไม่ได้เรื่องหรอก
เจ๊เขาพูดถูกเจ๊อะ
ไม่ใช่สีส้ม
ผิด สีส้ม
สีส้มมึงก็แปลกประหลาดเลยสิ
เจ๊สีส้มเจ๊แปลกประหลาดกว่าชาวบ้านแล้วเนี่ย
โอ้ยบ้านเราอะนะขายของอย่างนี้อยู่
แล้วมัน
แล้วไม่ตอบผิดอ่ะ
เฮ
หนู้ว่านะไอ้ที่พูด
ย
อ่ะ
ว่าขายของขายของไม่ได้ขายหรอกเพราะไม่รู้
ไม่จริง เออ
พูด
อะไรสักอย่าง
นี่เนี่ยจะไปบอกกับพี่สะใภ้เขาทุกคนเลยนะเป็น
โอ้มีสีไฟด้วย
ใคร ใครเขาเป็นพี่สะใภ้คุณ
นี่แหละ เจ๊จุกยุวฒนาดาในยมโนดโอ้โหเต็มที่หมดแล้วไม่ต้อง
อันนั้นไม่ใช่พี่สะใภ้
ก็อย่างนี้หรอก
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเห็นเป็นจริงก็จะรู้ผลกัน
พี่ เมื่อกี้ก่อนขึ้นคลิปนะนั่งเงียบเชียบไม่พูดอะไรสักคำ พอเห็นตั้งกล้องนู่นนั่นนี่
เก่ง
สุดยอดเลยนะถือว่าให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
เก่ง ไม่ใช่เขาเกลียด
พูดภาษาอะไรอะ
เขาเกลียดแจง
แต่ก็ไม่
ไม่สิ
ได้คุยกันหลายวันแล้ว
เราบ้านเราพี่ชายพี่สาวเยอะเลย
เออ ไม่กลัว
แล้วไงเจ๊
ไม่ต้องกลัวหรอก
ไม่กลัวจ้ะ
โดนกันแน่
ไม่กลัวไม่กลัว
ชีวิตจริงเขา
บ้าน
ทำงานในบ้านนะ
ไม่มีใครเขาไอ้นี่เจ๊หรอกจะบอกให้เจ๊
โอ้ย เอ้ยทำไมเราเป็นพยาบาลไปวัดไปวาทุก
แจง
หุย
แจง
ใครให้ตังมา
วัน
พี่มาลีพี่มาลีฝากตังค์ให้400
พี่มาลีฝากตังพี่มาลีขอบคุณนะคะให้หนูเหรอ
แจงลอง ให้คนนี้ไหน
ไม่ให้
ลองดูดิว่า400ถูกไหมลองดูดิ400 ถูกไหม
อุ้ยทำไมพี่มา
ถูก
ถูกเหรออ่ะเดี๋ยวลองดูดิ
เรา รู้วิธีการเงินกันเยอะเลยเพราะบ้านเราขายของอ่ะ
อ่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
พี่มาลีฝากค่าขนมมาให้เจ๊ต้อย400อันนี้
นี่
โอเค
400 ไหม
นี่นี่นี่เดี๋ยวก่อนอันไหน 400
ใส่กระเป๋าไม่มีมือจับ
เดี๋ยว
อ่ะ
เลย
อันไหน400ฝั่งไหน 400
อ่ะชี้ชี้ชี้สีเลย
เนี่ย 100 200 300 400
อ่าแล้วเนี่ย
และอันนี้อ่ะ
อันนี้บางร้อย
อ้าวแล้วตกลงอันไหน 400
และอันไหน 400
อันไหน400
นี่มีกี่ใบล่ะ
อ่ะนับสิ นับมีกี่ใบ
สี่ใบก็400
อ่ะแล้วได้กี่ใบ
และอันเนี้ยและอันนี้กี่ใบ
สี่ใบ
อันนี้กี่เท่าไหร่
ป้าพี่จอยเสียงหายเหรอ
เสียงหายเกลี้ยงเลยลูก
เศษแล้วไม่ถึง
ทำไมป้าจอยเสียงเป็นแบบเนี้ย
ไม่ใช่สตังค์ที
ไม่รู้เหมือนกันนะ
่ เยอะนะ เป็นแบงค์ร้อย
เสียงแหบเหรอ
พี่จอยเขาบอกว่าอันนี้เป็นเศษ
ที่ใช้จ่ายในบ้าน
เศษเหรอ
เศษเหรออันเนี้ย
เศษสตังค์ไง
อ่ะเก็บ
อ่ะแจ๊ ได้ไหมแจ๊ลองดูได้ว่าอันเนี้ยมีกี่ใบแล้วอันนี้กี่ใบแล้วเขาให้เขาเลือก
เลือกใบนี้
โอ้โห แล้วใบนี้มันนี่เยอะกว่านะ
เอาไปสิเธอเอาไปใช้สิ
ดูน้ำ
และอันเนี้ย
ขอบคุณครับ
นี่บ้านฉันนะเดี๋ยวก็รู้ความเป็นจริง
ไม่เจ๊เจ้าอันไหนเจ๊อันไหน
เจ๊เอาอันไหน
อันนู้นเอาอันนู้น
เอาอันนี้เถอะอันนี้เถอะ
มึงก็เอาไปสิ
อันนี้เถอะอันนี้เถอะอ่ะเดี๋ยวหนูเอาอันนี้
ไม่ต้องมาบี้อย่างเงี้ย
อันนี้มัน4ใบอันนี้มัน10ใบเจ๊เอานี้
โอ้ไม่ต้องมายื่นอย่างนี้ล่ะเดี๋ยว
หนูเอาอันนี้
ถูกตำรวจยิงเนี่ย
พี่จอยหนูเอาอันนี้
พี่โนดนะ
โอเค
อันนี้ให้เจ๊อันนี้หนูเก็บใส่
ตำรวจใหญ่โตมโหฬาร
เจ๊
กระเป๋า
เอาอันไหน
อันนู้นเอาอันนู้น
อันนี้อ๋อโอเคอ่ะหยิบแล้วหยิบเลย หยิบแล้วหยิบเลย
กูไม่ได้หยิบ
หยิบเมื่อกี้เจ๊หยิบ
เอ้ย
เจ๊จำ <coughs> พี่มา <coughs> ใจพูดดิ
น้องจามพี่มาลีให้ค่าขนมน้องจาม200มาหาแม่ก่อนมาขอบคุณครับหน้ากล้องก่อนเร็ว
ขอบคุณครับ
ยืนดีๆลูกยืนดีๆก่อนยืนดีๆขอบคุณครับสวยๆตายได้
ขอบคุณครับ
อ่ะต่อไป
เขาไหว้เป็นด้วย
อ่ะจำเยหมอจะให้จำ
อ้าว เอาเยหมอจะให้ตังขอบคุณเยหมอก่อน
ขอบคุณเยหมอครับ
ไอ้น้องให้โชคดีมีสุขนะ
ขอบคุณครับ
ไม่ให้ตังเขาสิ
แบมือขอตังค์เลยลูก
ให้ตังน้อง
ตังไม่มีนะ
เอาตังค์ไม่มีเหรอ
อ่ะอันนี้ก็ได้อ่ะ
โอ้เอาไว้เข้าไปเถอะน่ะ
เอาให้
แจ้งต่อไปเป็นพี่นิ่ม
พี่นิ่ม
พี่นิ่มให้มา200นะคะพี่นิ่ม
ให้ใคร
ให้น้องจำ100ป้า100นะ
โอ้ให้เขาทำไมอย่างเงี้ยนะ
อ้าว
อ่ะน้องจำมารับก่อนเลยลูกพี่นิ่มให้ อ่ะแจกอันเอาอันนั้นกับอันนี้ให้เขาเลือกอ่ะ
ให้เลือกอันนี้กับอันนี้อ่ะ
น้องจำมาเร็วๆมาขอบคุณพี่นิ่มก่อนเร็ว
เขาจะเลือกอันไหนใช่ไหม
อ่ะขอบคุณตรงนี้
ขอบคุณครับ
แล้วน้องจามจะเอาตังค์ไปทำอะไรอะลูก
ไม่แน่ใจ
เราเป็นพยาบาล
ไม่แน่ใจ
อย่าไปเปิด
อ่ะน้อง
ที่
ทาง
จามเอ้ยไม่ใช่
เหมาะสมสำหรับพระจริงๆเลย
นา มีแบงค์สองฝั่งให้นาเลือก อ่ะนาจะเลือกฝั่งไหนจ๊ะ
เอาฝั่งนี้
อ้าวแล้วทำไมทีอย่างเงี้ยฝั่งนี้อ่ะ
ใจเดี๋ยวก่อน
เออไม่เป็นไรหรอก
เอาให้มันจะ
ก็อันนี้มัน
เดี๋ยวดิอันนี้อ่ะเดี๋ยวดิ
อ่ะเอาอันไหนจ๊ะ
บังมองไม่เห็น
มาทำตัวอย่างเงี้ยพระก็จัดการนะเรารู้เรื่องดีเลยเนี่ย
เอาฝั่งไหน เอาอันนี้หรือเอาอันนี้
บ้านดั้งเดิมที่อยู่วัดน่ะ
แปลว่าไม่เอา
แสดงว่าไม่เอาใช่ไหมเอาฝั่งไหน
ไม่เอา
เออไม่ต้องละ
อ่ะไม่เอานะ
วิ่งเก็บ
เดี๋ยวบ้านกูขายของเต็มเลย
โอเคงั้นหนูเอาเก็บหนูเก็บหนูเก็บจ้ะขอบคุณ
โอเคเก็บไป ให้ไปให้หมดเลย
อย่างเงี้ยเดี๋ยวมึงก็โดนตำรวจ
จ้ะ
มา
หนีบคอ
อ่ะเอาไปมานี่
ไปเติมโรบัคอะ
โอ้ยจำเขาให้ตังค์ไปกินขนมไม่ได้ไปเติมเกมไม่ได้ลูก
เก็บเพราะว่าเจ๊ต้อยไม่เอาหนูเก็บขอบคุณ
จ้ะ
เออมึงทำตัวเก็บไปเถอะ
นะคะเจ๊
ไม่สน
บ้านกู
เจ๊ขอบพระคุณที่เจ๊ให้หนูนะจ๊
เอาเงินมาดิ
เออไปเถอะไปต้อง
ะ
เงินฉัน
มาต้องทำอย่างนี้แล้วบ้านชีวิตเราเป็น
เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อน
ดิฉัน
ยังไงรู้เรื่องไหม
นี่เป็นเงินดิฉัน
เจ๊
เดี๋ยวก่อนดิเดี๋ยว
เดี๋ยวพี่โนดนิรนัยมากันหมด
เจ๊
ชีวิตจริงดั้งเดิมเราเป็นจริงจริงๆเลย
เจ๊ทำไมมีน้ำใจกับหนูแบบนี้อ่ะ
เฮ้ย
เอาอีกไหมเจ๊
ให้รู้ไปอย่างนี้แหละ
เอาอีกไหม
เจ๊ทำไมถึงเนี่ยใกล้ปีใหม่แล้วเจ๊ใจดีให้ตังค์หนูเหรอ
เนี่ยมีเยอะเอาไหม
อุ้ยเอาสิเหลืออะไรอ่ะ
ให้เขาทำไมเยอะๆอย่างนี้คุณ คุณก็เก็บไว้ใช้ส่วนตัวสิ
เอาเหรอ
เดี๋ยวหมดตัวไม่มีอะไรใช้แล้วไปไหนลำบาก
เจ๊ก็ห่วงพี่
อาเจ๊หนูก็มีนี่ไง
เจ๊แล้วถ้าคนนั้นเขาให้หนูเจ๊ห่วงเขาไหม
ฮะ
ถ้าคนนั้นเขาจะให้หนูได้ไหม
เออเราดูอะไรชีวิต
จะให้พี่สิ
จริงๆไง
อ่ะหนูให้เขานะเจ๊อ่ะเอาไป
เออ เดี๋ยว
อ้าวเจ๊ให้พี่ได้
แล้วหนูขอเขาได้ไหม
เก็บไว้เถอะเก็บไว้เถอะ
ไอ้หนูเก็บเหรอเดี๋ยวหนูเก็บไปซื้อขนมให้เจ๊นั่นแหละ
เออ เออเรียบร้อยอ่ะ
ไม่มาเขาจำได้
ไปซื้อให้เขาทำไม กินเยอะกินแยะมันเปลือง
ไม่เปลืองหรอกเนาะ
เออทำเรียบร้อยพระก็รู้เดี๋ยวจะ
โอเคโอเค
กินก็เปลืองนอน
มี อยู่เป็นมิตรเป็นสุขตลอดชีวิต
โอเค
เจ๊ มีคนเขาส่งข้อความมาบอกว่าให้เจ๊กินน้อยๆหน่อยนะกินเยอะไปแล้ว
อุ้ย
โอ้เขาไม่ส่งอย่างนี้ละมึงจะถูกด่าเต็มเลย
นะ เปลือง รู้ได้ไง
บ้านเรา
เขารู้ได้ยังไง
ว่าหนูถูกด่า
รู้ได้
คนเต็มเลยจากนิลดาววัฒนาดานายมาโนรัตนาวัฒนาใส
ในมาโนรัตนาวัฒนาสายลุง
เจ๊ เจ๊รู้ได้ไงว่าหนูถูกด่าเยอะเลยอะ
เอ้ยฉันรู้ดีหนึ่งหมดเลยเนี่ย
รู้ได้ไงวะ
เป็นลูกพระอย่างเต็มที่ไงน้อง
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
เจ๊
พระที่วัด
อ๋อ
แถวบ้านเราอะ
เรียกเจ๊ไม่ค่อยฐานะป้า
อ๋อ
เขา
เออ
ป้า
อย่าเรียกป้า
มาเรียกป้าทำไมล่ะ
เห็นไหม
อีปากหัก
อีบางหัน
เพราะบ้านเราพี่ชายเยอะไง
ป้ารัต
อ๋อ
พี่สาวพี่ชายเยอะ
นา
อืม
เต็มเลย
ป้ารัตนา
อืม
พ่อใหญ่โตมโหฬาร
อืม
ป้ารัตนา
มากอะ ไม่ต้องเรียกกูไม่ตอบมึงหรอก
ป้ารัตนา
อย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่โนยิงมึง
เรียกเจ๊
เฉียง
เจ๊
เดี๋ยวมีปืนหักเลยอ่ะ
อืมอืม
น้องน้องน้อง
เออไม่ต้องมาน้องน้องน้องแล้วมาสั่นมืออย่างนี้ทำไมอ่ะ
พี่ เอ้า
สั่นมือ
บ้านเราว่าตำรวจเยอะเลยอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
น้องพี่ถามอะไรน้องหน่อยได้ไหมจ๊ะ
เออมึงเป็นพี่เหรอ
เอ้าก็ตัวเอง24อ่ะเขา30กว่าแล้วว่ะ
เฮ้ย
อ้าวอ้าวงง
จริงนะพระสงฆ์รู้ตัวกูดีมากเลย
อ่ะ ยาย
อ่ะยายต้อย
ยาย
มึงนี่ยายยายขี้
ตกลงให้เรียกอะไร ตกลงให้เรียกอะไร
บ้านเราตระกูลเต็มเลยอยู่กันเต็มที่เลย
เจ๊มันเอาตุ๊กตามาแล้ว
เออเดี๋ยวมันมากันแล้ว พุทธใส่ลุง
เจ๊ใต้เจ๊ใต้เจ๊ใต้
ไม่อย่าทำตัวอย่างนี้นะในบ้านเนี้ยตำรวจรู้เรื่องเยอะเลย
Is there?
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวน้องเยหมอโมโหป่ะเดี๋ยวความดันเยหมอขึ้นตอน
ไป
เดี๋ยวมากันเต็มที่เลยบ้านหลังนี้
อุ้ย บ้านเจ๊ต้อยอ่ะ
สมบูรณ์แบบ เดี๋ยวจุกเจวัฒนาดาในมาโน
ใกล้หายเป็นปกติแล้วนะ
ใช้คำว่าใกล้หายเหรอ
รัตนาวัฒนาใส่ลุง
หายแล้วมั้ง
เจ๊ต้อยใกล้หายเป็นปกติแล้วเราสองคนอาจจะเป็นแล้วใกล้แล้วเราจะเป็นแล้วเนี่ย
แจงอ่ะ
ก็เป็นไปอย่างที่พูดเถอะ
อุ้ยอุ้ยเป็นไงล่ะ
อุ้ย เจ
เฮ้ย
๊
ถ้าตัวเองบริสุทธิ์ดีไม่ได้พูดอย่างนี้หรอก
หนูมีลูกแล้วหนูบริสุทธิ์ไม่ได้แล้วสิเจ๊
เฮ้ยอย่ามาพูดอย่างนี้กับเรานะโดนแน่เลย
เขินเขินเขาไม่ชอบเจ๊มางั้นเรากอดกันแล้วหนูไปแล้วกลับบ้านแล้ว
เขินอายอืม
กูไม่เคย อย่างนี้หรอกนะ
ไม่หนูขอกอดเจ๊
ไม่ต้องมากอด
กอดหน่อยดิ
เดี๋ยวคนเขาจะสับหน้ามึงหมดเลย
เอางี้ถ้าเจ๊กอดหนูเดี๋ยวหนูเดินหยิบกระเป๋ามาให้เจ๊
เออไม่ต้องเลยอย่ามาสันนิกรรมอย่างนั้นเดี๋ยวโดนแน่เลย
เอาปะล่ะ เอาปะล่ะ ถ้าไม่เช่นนั้นกระเป๋าใต้หมอนจะอันตรธานหายไปในคืนนี้
ดูเขาพูดนะ
เอาสิเอาสิมา
เก็บ
อย่านะอย่าเข้ามานะ
ใส่
มา
หัว
อย่าทำร้ายฉันอย่า
มานี่เอามา เอามานี่
ใส่คองใส่ศีรษะไว้
เดี๋ยวคิดไม่
เอามานี่
ใส่
ไม่
เขาบอกให้ใส่ศีรษะเอาไว้
ไป ปล่อยปล่อย
โอ้ยโอ้ยมาทำร้ายหนูเจ๊
ถีบเลย
นี
มาเลย
เฮ้ย
่นี่
จะ พูด อย่าทำร้ายฉันโอ้ยเจ๊ช่วยด้วยฉันโอ๊ย
มานี่ กระเป๋าใคร
เพราะว่าเรา
โอ้ย
โอ้ยเจ๊เราพี่สาวเราอะ
เจ๊
ไม่ได้
ว่าเราตลอดชีวิตเลย
เจ๊ นี่ได้แล้วจะกอดไม่กอด
ดูเขาทำท่าทำทางอ่ะเจ๊
จะกอดไม่กอด
ไม่กอดแล้ว
ถ้าเจ๊กอดหนูหนูให้กระเป๋า
อุ้ยของเขาอ่ะ
ของหนูเอาจะกอดไม่กอดบอกก่อน
เออมา
กอดด้วยกอดด้วย
อ่ะกอดกอดกอด
กอดนะ แล้วเดี๋ยวหนูเอากระเป๋าให้เจ๊นะกอดกันนะ
เอาไปคืนเขาที่ของเขาอ่ะ
กอดก่อนกอดกอดก่อนเจ๊กอดก่อนกอด
โอ้ยเดี๋ยวพากันยิงเธอลัก
กอด กอดก่อนกอดแล้วเดี๋ยวหนูเอากระเป๋าให้เจ๊นะไปอันนี้กระเป๋าของเจ๊นะ
มาเอามาเอามาคืนมาเอาคืนมา
อ้าวไม่ให้เขาเหรอ ให้เป็นแบบ
นี่แหละทำดีที่สุดแล้ว
ใจฟู
อ๋อเห็นไหมทำดีที่สุดแล้ว
เจ้าของอ่ะเขาก็ต้องเอาคืนของเขาสิ
อืม อ๋อเขาปกป้องเนี่ย
ฉันน่ะ ชีวิตจริงมีเยอะกว่านี้อีกนะขายบ้านขายของเต็มเลย
โอ้มีเลิศพอดี อ๋อ
บางทีหนูก็อยากให้เจ๊รักหนูบ้างนะ
จริงจริงเหรอเมื่อกี้โดนตบตูดปะ
พี่โนดพี่ดนัยพี่ศักนิน
ตบตูด
เอาไม้พายตีก้นอ่ะ
ขอบคุณ ไม้พายตี
ศักนินรัตดาวัฒนาดานัยมา
อ๋อโอเค
มาเดี๋ยว
โนดรัตนาวัฒนาใสลุง
หนูจะกลับแล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่าเนอะแล้วก็
โอเคโอเค
อ่ะพูดได้ไหมพูดไหวไหม
แจ็คพูดหน่อย
ให้พูดว่าอะไร
หรือที่มันจะไลฟ์สด
อ๋อ เดี๋ยวอีกวันสองวันเนี้ยเราจะกลับมาไลฟ์สดเวลาเดิมแล้วนะจ๊ะ สองทุ่มครึ่ง แต่เดี๋ยวขอดูสถานการณ์อีกหน่อยแต่เร็วๆนี้แน่นอนอีกไม่กี่วันนี้แน่ๆยังไงก็ก่อนปีใหม่แน่นอน
ก็ปีใหม่ขอเวลาฟอร์มเสียงแป๊บหนึ่ง
ใช่
พาจัดการ
ในบ้านนี้ไม่มีใครแข็งแรงเท่าหนูอีกแล้วเป็นคนเดียวที่
พระสงฆ์เราเยอะเลย
อย่าพูดอย่าพูดอย่า
ยัง อุ๊ยห้าม
โอ้ยพูดต่อหน้าเจ๊พี่สาวแล้วนะ
พูด
แล้วทำไมเจ๊จุกเขาเป็นอะไรทำไม
โอ้ยอยู่ในบ้านเขาเรียบร้อยหมดเลย
จะจัดการคนแรกเลยเจ๊จุกไหนไหนก็ไหนไหนแล้ว
โอ้ยดูเจ๊ดูพูดน่ะ
ทำไม
เออ เขาเป็นเมียตำรวจอะ
เอ้า เอ้าเอาพ่อแจ้งพ่อเราเป็นตำรวจไปซะแล้ว
เอา
เขาบอกเออเจ๊จูเป็นเมียตำรวจ
มาเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ
คลิปหน้าโอเค
พี่โนดพี่ดนัยพี่ศักนิน
ขอ ให้วันนี้วันอะไรเลยคริสต์มาสมาแล้วแต่ก็อยากอวยพรนะ
อ่ะโอเค
ขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอให้เรื่องสุขภาพมาเป็นอันดับหนึ่ง
ที่หนึ่งที่หนึ่ง
เพราะว่าถ้าเป็นอะไรสุขภาพไม่ดีเนี่ยมันทุกอย่างมันไม่โอเคขอให้สุขภาพแข็งแรง
เป็นปลาสะกดยังไง F อะไร
สิ้นปีนี้ขอให้รวยๆเจ๊พูดสิขอให้
F R
เอ
รวย
อก็พูดไปแล้วนี่
E N
ๆเอาเจ๊พูดซ้ำ
ไม่ ซ้ำหรอก
E N
อ่ะงั้นเจ๊อวยพรเขา
C H
เพราะชีวิตเราเป็นคนดี
C H
อ่ะไม่อวยพร
F R I
สุภาพสตรีที่งดงามกับพระ
แล้วเจ๊ไม่อวยพรแล้วโอเคงั้นเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ
E S
บ๊ายบายเจ๊บ๊ายบายหน่อย
เดี๋ยวมากันเต็มที่หมด
ไปละจ้าบ๊ายบายเจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะสวัสดีค่
เจ๊บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย
พี่โนดพี่โนดพี่ดนัยพี่ศักนิน
ะ